ใหญ่มันถึงแหลมมันถึงใต้ดินนั่น นั่นโอ้ย
นี่นี่
กูใหญ่ให้
ยังอยู่ยังไงก็กวนอยู่
อุดนี้เร็วกว่านั้น ใช้แหลมตัวนั้น
นี่
คนเลยเว้ย
เอาคนนี้เลยคนเร็วคนเลย
อยากจะเกิดกวนยังไงว่าเหลี่ยม
นี่ก็ได้แล้ว
คนเลยเว้ยคนเลยเว้ย
คนนี้ เห็นตัวเลยเนี่ยเอาเลยเดี๋ยว ซ้ำ
บ่เกี่ยวเลยพูดถึงแหกับอันผู้หาเอียน
กวมแท้ละบานคิดว่า โอ้ยอีกบานนึงอีกบานนึง
เอาที่เลย
เจ้าเจ้าเอากดดินค่อยค่อย
นี่ฮีสโตรกป่ะนี่
ค่อยค่อยค่อย
ใจเย็นๆเอามือป่ะนี่
ค่อยค่อย นี่เย็น เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำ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 
เตะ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 
โอ้ย
อืม
อืม
ฟังเสียงขวดเลยว่ะ
เดี๋ยว
ขวดเลยว่ะ
เอ้ย
กดออกแค่จานกดดินออก
ขวดเลยว่ะ
เอาแน่นอนนี่
ได้ซ้ำได้ละ
จะฟ้า จะฟ้าว่าจักสิแน่นอนบ่แน่นอนละ
จะถึงแน่นอนไม่แน่นอน
อืม
เย็นในตุ่ม
บ่แน่นอนดอกจักมันสิจังไดของมันอยู่ในดินเนาะ
ตาย เอา เอาขึ้นเลยบ่
อย่าปากอยู่อยู่ให้
เอาขึ้นอาจารย์
อย่าปากอย่าปากอย่าปากมันยีด
หนึ่ง
อู
อย่าปากอ้ย่าปาก
เอาคลิปขึ้นเอาคลิป
อย่าปากอย่าปาก เดี๋ยวนั่นนั่น นั่น
โอ้โหอย่าเฮ็ดอย่าหยอกเล่นดิ
บ่ได้หยอกเลยดิ
อุ้ย
อะไรนี่ ยังนี่ครับนี่
อุ้ยลูกหลานเจ้าแม่นาคีแหละบาดนี่
ถ่ายรูปเลย
โอ
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
้ย
เอ
เลยนั่น
อว้า
หมาเนี่ยว่าของแท้อีดี
โอ้สุดยอดของแท้
โอ้ยของแท้อีดีว่ะ
แน่นอน
ของแท้อีหลีเอาวางแถบเทียบเกือบ
ของแท้อีดีว่ะ
อุ้ย
เนี่ยหูเนี่ยหูเนี่ย
ข่อยเห็นจากมือนี่ล่ะ
สุดยอดเลย
เห็นไรยังเห็นมือนี่
เออเห็นหลายแท้เลย
จะวายุเฮ้ย
เห็นราคา
แหลมคืองอ
นี่น่ะนี่น่ะ
ข้าก็อยู่วุ่นแล้วอยู่
ไม่ต้อง
เสียงอยู่ติ
ไม่ต้องไม่ต้องนี่น่ะค่าอันฟิก
เอาจับจับไอ้เทียบความสูงเจ้าของเบิ้ง
ได้แล้วได้แล้วฟิก
เจ้าก็จุงเจ้าก็จุง
ไอ้
เอาเอาเอาถ่ายถ่ายเบรกน้ำเนี่ย นี่จานเบรกเบรก
สุดยอด
มาครับมาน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 
ไงแล้วอันน้ำเนี่ย
หมานหมานสุดๆ